สวัสดีค่ะ The Mall Group ค่ะ
จริงๆชมว่ามันก็มี sign ที่ดีหลาย ๆ อย่างแล้วนะคะสำหรับเอ่อประเทศไทยเนาะก็อ่ะอย่างที่พวกเราทุกคนก็รู้กันเนาะเราก็เพิ่งจะได้สมรสเท่าเทียมกันไปนะคะแต่ว่าแน่นอนล่ะค่ะมันก็ยังมีเรื่องของความเหลื่อมล้ำแล้วก็ความเอ่อ ไม่เท่าเทียม เราพูดในฐานะมนุษย์ก็แล้วกันเนาะไม่ว่าว่าจะเป็นเพศอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเอ่อถ้าให้ชมพูดในฐานะของผู้หญิงแล้วกันนะคะแล้วก็ในฐานะของแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะชมว่าคือตัวตัวเองอาจจะไม่ได้ว่าประสบโดยตรงจากการที่เราผ่านการมีลูกการตั้งท้องอะอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วเราก็รู้สึกว่าผู้หญิงที่ต้องตั้งครรภ์เนาะแล้วก็ต้องให้นมลูกต้องแบบอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าอะไรตรงเนี้ยแบบมันค่อนข้างที่จะน่าเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าถ้ากฎหมายจะสามารถ support ผู้หญิงตรงนี้ได้มากกว่านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องที่ดีชมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าว่ามันต้องเท่าไหร่หรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เออถ้ามัน support กันได้มากกว่านี้อะไรเงี้ยก็ ก็น่าจะดีเพราะว่าก็มีรู้สึกรู้สึกเห็นเห็นใจคุณแม่ลูกอ่อนแล้วก็ผู้หญิงที่ตั้งท้องทุกๆคนอืมค่ะ